สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสา แฟมิลี่รายงานตัวนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะก็เดี๋ยวนั่งดื่มกาแฟก่อนแล้วจะทำงาน <laughs> จะทำงานส่งพี่ยูนะคะเพื่อนๆพี่ๆเอ่อ อ่ะตั้งไว้ก่อน ตั้งเตรียมโทรศัพท์ไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อน เตรียมโทรศัพท์ไว้ก่อนสามเครื่อง <laughs> ถ้าอย่างนั้นไม่ทัน เดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวเยี่ยมเยียนเพื่อนๆนะคะ ไปชมคลิปไปชมโฆษณาให้เพื่อนๆนะคะพี่ๆโอ้ยเดี๋ยวดื่มดื่มกาแฟก่อน <laughs> พี่พลอยออกไปข้างนอกมาแล้วตะกี้ออกไปธุระข้างนอกมาแล้ว แล้วก็แวะซื้อ กล้วยแขกกล้วยทอด ฮู้จักบ่นี่กล้วยทอดฮู้จักบ่ <laughs> แล้วข้าวก็ก็ข้าวเม่าทอดนะคะ ข้าวเม่าทอด พอพอซื้อมาแล้วก็เออนึกถึงกาแฟเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวชงกาแฟสักหน่อยที่ใจใจเนาะเดี๋ยวดื่มกาแฟ ดื่มอะไรเสร็จแล้วพี่พลอยก็จะทำงานส่งพี่ยูนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสวัสดีปีใหม่กันไปแล้วเนาะ ก็ <laughs> พี่พลอยก็ทำงานอย่างเดียวตอนนี้ทำงาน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 อย่างเดียว ก็ทยอยไปหาเพื่อนๆบ้างแต่ก็ไปไม่เยอะแต่ก็ค่อยทยอยไปเนาะพี่พลอยก็ไม่ได้ไปเยอะเพราะว่าโอ้ตื่นเช้ามาก็ต้องฉันต้องทำอันนู้นนะต้องทำอันนี้นะต้องทำอันนี้นะ โอ้ยแล้วก็ต้องอาบน้ำไปทำงานนะคะกว่าจะกลับมาก็นู่นละสามทุ่มสามทุ่มสามทุ่มกว่าทุกวันเลยพี่พลอยทำงานนะ แล้วทีนี้ก็เลยไปหาเพื่อนๆน้อยหน่อยแต่ว่าก็ไปนะคะทยอยไปทุกวันนะคะเพื่อนๆพี่ๆมาดื่มกาแฟกับพี่พลอยนะจ๊ะดื่มกาแฟด้วยกันเนาะดื่มกาแฟหอมๆเนาะหอมๆ <laughs> แล้วก็กล้วยแขกนะคะกล้วยทอดข้าวเม่าทอด <laughs> แล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำงานต่อ พอทำเสร็จแล้วก็ว่าจะนอนสักหน่อย ว่าจะนอนสัก เดี๋ยวว่าจะนอนได้หรือเปล่าดื่มกาแฟไปแล้วจะนอนได้หรือเปล่าเนาะว่าจะนอนพักผ่อนเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ตื่น ตื่นมาเจ็ดโมงเช้าเมื่อเช้านี้ <laughs> ตื่นมาก็ปั่นผ้าปั่นอะไรโอ้ยหยุดมาก็ทำงานบ้านหยุดมาก็เหมือนก็ไม่ได้หยุด <laughs> ก็ทำงานบ้าน พอซักผ้าเสร็จปั่นผ้าเสร็จอาบน้ำผ้าก็ไปธุระข้างนอกมา ไปธุระข้างนอกมา เข้ามาแล้วล่ะเดี๋ยวทำ YouTube เสร็จก็จะนอนสักหน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวเตรียมตัวทำ YouTube อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ เพื่อนใหม่พี่พลอยก็จะไปอยู่นะคะอย่าเพิ่งกดทิ้งนะคะเพื่อนใหม่เข้ามาด้วยโดยมากว่าพอเข้ามา หาพี่พลอยแล้วพอพี่พลอยยังไม่กลับ ก็กดออกอะไรประมาณเนี้ย เพื่อนใหม่ก็จะกดออกว่าเออทำไมพี่พลอยไม่ตามไปแล้วกดออกดีกว่าเงี้ยไม่ใช่นะคะกดแล้วกดเลยเนาะอย่ากดออกนะคะพี่พลอยไปแน่นอนนะคะเพื่อนใหม่พี่พลอยรู้ค่ะรู้ว่า พี่พลอยต้องไปเพราะว่าพี่พลอยก็จะจดไว้หมดเลยเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอ่ะจดไว้หมดเลยพี่พลอยไปทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนใหม่เข้ามาแล้วเนี่ย ทำไมอะพี่พลอยยังไม่ไปเลยอย่างเงี้ยกดออก ไม่ใช่นะคะไม่ใช่อย่าทำอย่างนั้นนะคะไม่ถูกต้องนะคะเพื่อนๆพี่ๆ เพราะว่าต้องค่อยๆทยอยไปเนาะอย่าใจร้อนนะคะถ้าเกิดว่าถ้าไปเร็วมาเร็วนี้น้องหลุดนะคะเพื่อนใหม่หลุดนะคะ เขาไม่ให้นะคะพี่ยูไม่ให้นะคะ เพราะว่าค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะพี่พลอยเรียนรู้มาเยอะแล้วพี่พลอยก็ ตอนนั้นก็ไม่รู้อะไรหลายอย่างเลยเกี่ยวกับ YouTube เนี่ยทำผิดทำถูกลองถูกผิดลองถูกตอนนี้พอเข้าใจแล้ว <laughs> แต่ก่อนนี้พอเพื่อนเข้ามาปุ๊บเนี่ยพี่พลอยกลับเลย กลับเดี๋ยวนั้นเลยกลัวเขาเสียใจกลัวเขาจะรออะไรประมาณเนี้ย กลัวเขาจะรอ พี่พลอยรีบกลับเลยผลสุดท้ายหลุดหมดทั้งสองคนนะคะ หลุดหมดทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า <laughs> อืมอร่อยนานๆจะผ่านไปทีนึงพี่พลอยไม่ได้ทำไม่ได้ทานบ่อย กาแฟนี้ไม่ได้ทานทุกวันนะคะวันละแก้วตอนเช้า วันละสองแก้วนี้ยากแต่วันนี้สองแก้ว <laughs> เมื่อคืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย <laughs> ตอนเช้าก็ออกเดี๋ยวตอนเย็นต้องออกไปกิน อาหารกับป้าเขาอีกวันหยุดเนาะ วันหยุดต้องมีเวลาให้เขาหน่อยต่างชาติเนาะ ต่างชาติเนาะอย่างนี้แหละวันเธอไม่มีเวลาให้ฉันเลยอะไรประมาณนี้ วันหยุดพี่พอก็อยากจะนอนเนาะ แต่มันก็นอนไม่ได้มันต้องแบ่งเวลา ทำอันนู้นทำอันนี้ เวลานี้ฉันต้องทำอันนี้นะเวลานั้นฉันต้องทำอันนี้นะอะไรเงี้ยต้องแบ่งเวลา หยุดเหมือนไม่ได้หยุดก็ยังว่านะ อืมอร่อย จะเตรียมตัวทำงานนะ <laughs> เปิดเครื่องเปิดเครื่องไว้ <laughs> รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆปีใหม่แล้วเนาะรู้สึกว่า อากาศแปรปรวนยังไงก็ไม่รู้อากาศ บางทีบางวันก็หนาวบางวันก็ร้อนลมแรงอะไรประมาณเนี้ย พี่พลอยก็ โอ้บางวันก็เสียงแหบเสียงแห้งเหมือนกัน เป็นเหมือนกับหวัดลงคอไปเลยพี่พายพี่พลอยก็ดื่ม ดื่มชามั่งดื่ม ทานยามั่ง ก็หายไม่ได้นอนค่ะ ก็ทำงานต่อ <laughs> ก็ทำงานต่อ ฟังเสียงพิณไปด้วยเนาะว่าพี่พลอยไม่ได้ทำเสียงพิณนานมากเลยอ่ะ จะฟังเสียงพิณไปบ้าง <laughs> เพราะว่าพี่พลอยชอบเสียงพิณเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามพี่พลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆพี่ๆพูดอีกแล้ว <laughs> กลัวลืมกลัวลืม เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า